สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องกะลาสีดำ ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการกะลาพากินนะคะ วันนี้นะคะกะลามีเมนู ราดหน้านะคะ ราดหน้าเป็นราดหน้าหมูนะคะ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีหมึกราดหน้าทะเลแหละค่ะ แต่มีหมูหมักด้วยนะ หมูหมักจะเยอะนะคะ เรามากินกันเลยค่ะ เพื่อนๆรู้สึกไหมว่าทุกครั้งที่กะลามาเจอทุกคนนะคะ ฝนตกทุกครั้งเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ หนักกว่าทุกครั้ง ไม่รู้ว่าพายุอะไรนะคะ ปรุงก่อนนะคะ
Okay.
ใส่น้ำส้มนะคะทุกคน วันนี้กะลาไม่ได้ทำเองจ้า ก็เลยเป็นเครื่องปรุงซองนะคะ ไปซื้อเจ้าประจำมานะคะทุกคน ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเจ้าประจำของเราเนาะ น้ำส้มใส่พริกดองไปให้หมดเลย เพราะกะลาชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะทุกคน น้ำตาลทรายหนึ่งซอง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นหลับตาค่ะ หลับตาค่ะทุกคน พริกป่นนะคะ รสชาติที่กะลาชื่นชอบ มาก คือรสเผ็ดนะคะ ใส่สองซองไปเลย สองซองไปเลยจ้า แล้วก็โคเรนะคะ คนนั่นเอง คนแล้วก็ชิมนะคะ น้ำมันเยอะไปไหม นี่ ไม่ชอบความหนืดที่มันมากเกินไปนะคะ ชอบความหนืดประมาณนี้ค่ะ ชิมก่อนนะคะ น้ำตาลยังไม่ละลายละมั้ง อืม อร่อยแล้วค่ะ อืม ขอน้ำส้มอีกสักหน่อย ใช่ค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน ปลาหมึกสดมาก กุ้งก็สดมากนะคะ หมึกมีไข่ด้วย อืม หมูหมัก อร่อยค่ะ ฝนตกฟ้าร้องแบบ แรงมากเลยนะคะทุกคน ไฟดับนะคะ มีตัวยุ่งอยู่ข้างล่างนะคะ วุ่นวาย ฝนตกหนักทั้งวันนะคะทุกคน ก็คือทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอนทั้งวันตื่นมาก็มากินค่ะทุกคน ความจริงมีคลิปส้มตำก่อนหน้านี้นะคะทุกคนเป็นส้มตำแล้วก็จะเป็นแบบทอดมันบีโบชื่อดังจากระนองนะคะ เป็นเจ้าโปรดเจ้าประจำนะคะ แต่ว่าคลิปมีปัญหาเรื่องเสียงนะคะ ไม่มีเสียงทุกคนเสียดายมาก ไมค์กะลาน่าจะมีปัญหาค่ะ คำโตๆค่ะ ฉ่ำๆเส้นมันยาวนะคะ หมูหมัก นุ่มมาก ปลาหมึก หมึกไข่นะคะ กระดูกอ่อนนะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยมาก เริ่มอิ่มแล้วนะคะทุกคนมันเยอะมาก ก่อนหน้านี้กะลากินข้าวผัดกะเพราหมูสับนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วก็ไข่ดาวสามฟองนะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่ากินได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไก่จ้ออยู่สองอันนะคะคุณ กินข้าวผัดกะเพราหมูสับ ไข่ดาวสามฟองไก่จ้อสองอันแล้วก็ มีผัก แล้วก็น้ำพริกนะคะ อิ่มแล้วนะคะทุกคน อิ่มราดหน้านะคะเดี๋ยวจะไปกินอย่างอื่นต่อนะคะ <laughs> สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ดูแล้วชื่นชอบนะคะก็กะลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กะลาด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกะลานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกะลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ